สวัสดี สวัสดี อ๋อ น้ำประปานี่เอง ที่แรกนึกว่าแต่ท่อ ร้อยสายไฟ <laughs> มันคือท่อประปา ครับทุกคน เขาทำฟุตบาทใหม่เขาใส่เปลี่ยนท่อประปาใหม่ แต่ละบ้านเขาก็จะต่อใส่เหมือน ตัวย่อยๆครับ ก๊อกเล็กเขาจะต่อเข้าแต่ละบ้านนะครับ ไปลงที่มิเตอร์ บ้านใครบ้านมัน ฝั่งนี้ยังไม่ ไอ้นี่ครับกำลังทำฝั่งนู้นก็เสร็จแล้วฟุตบาท มันก็จะเละๆนะครับเดินระวังสะดุดล้ม น่าจะเป็นท่อประปาเก่า เมื่อก่อนท่อ PVC ช่วงนี้เขากำลังปรับพื้นนะครับ ใครเดินไปไหน ก็ อดทนสักหน่อย <laughs> เดี๋ยวก็เสร็จ ก็ทำไวอยู่นะครับทุกคน บ้านอยู่ใกล้ๆก็ คงจะ ไอ้นี่หน่อยฝุ่นเอ้ย เดินไม่สะดวกเอ้ยอดทนไปก่อนเด้อ อันนี้มารีวิวให้ชมนะเขาทำฟุตบาทใหม่กทม.เดินมาแถวนี้ก็ถ่ายให้ดูมีอะไรถ่ายครับทุกคน ทำคลิปเดินกินท่องเที่ยวเดิน พารีวิวชม อ๋อสีเหลืองๆนี้น่าจะเป็นสายไฟเนาะที่ร้อย สีดำมันคือท่อประปา เขากำลังไล่เทพื้นมาแล้วครับ เขาทำระบบ สายไฟแล้วก็ประปาเสร็จแล้วเขาก็คงจะปรับพื้นนะครับ ฝั่งนู้นเขาทำก่อนเขาเสร็จก่อน ฝั่งนี้คนอยู่บ้านใกล้ๆก็ต้องอดทน รอสักพักสักแป๊บ สักพักใหญ่ๆวันนี้พามาเดิน ซอยโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยครับ ถ่ายภาพไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ครับเดินแบบว่า พื้นมันในนี่นะครับ พื้นมัน ไม่เรียบ ตึกตักตักมือไม่นิ่งด้วยนะครับทุกคน เราสร้างมากมาย เนี่ยตรงนี้เขาทำหรือเปล่าเนี่ยเขาเทแล้ว แต่ว่าท่อประปายังไม่นี่เอาลง ตรงกลางนี่อะไรไม่รู้สายไฟหรือเปล่า การจราจรถนนพระราม4ตรงแยก สะพานลอยครับกล้วยน้ำไทย มาบ่อยแล้วครับรีวิวบ่อย เกิดอุบัติเหตุครับรถตำกัน <laughs> ทางเลี้ยวเนี่ยครับแท็กซี่กับรถ กระบะครับ ข้างล่างอยู่ข้างล่าง โล่งๆอย่างนี้ก็ดีนะถนนไปไหนมาไหน แต่เวลาออกไปไหนไม่ค่อยโล่งอย่างนี้เลยติด ดอกไอ้นี่ก็เริ่มมาเหลืองชมพู่แล้วนะครับ ดอกสะแบกดอกสะแบง เดี๋ยวจะพาเดิน ซอยโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยครับเมื่อก่อนผมมีประกันสังคมอยู่ตรงนี้ผมเดิน มาเข้าโรงพยาบาลเนี่ย ข้างล่างฝั่งนี้ ก็จะสวยด้วยฟุตบาทครับเดินสะดวก ผมอยากจะเดินทางนี้อยู่แต่ว่า จะต้องกลับไปซื้อก๋วยเตี๋ยวฝั่งนี้ก็ต้องเดินฝั่งขรุขระอีกเหมือนเดิม ว้าวคนละมิติกับฝั่งนู้นเลย ซอยโรงพยาบาล2โรงพยาบาล กล้วยน้ำไทย1โอ้รถต่ำกันนะ ไม่น่าเลย ซอยโรงพยาบาล กล้วยน้ำไทยครับทุกคน เมื่อก่อนเขาเป็นอะไรตึกก่อสร้างอะไร ตึกอะไรไม่รู้โรงอาหารหรือเปล่า ตอนนี้เป็น เขาจะเตรียมก่อสร้างแล้วเขากั้นไว้ ซอยโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทย บรรยากาศดีดีครับลมเย็นวอยๆไม่ค่อยเย็นเนี่ย ถ้ามาตรงนี้ได้มีของกินนะครับ มีก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมูเนื้อ ถ้าอยู่ย่านฝั่งโน้นไม่มีนะครับมีแต่ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสนะครับแบบหมูลูกชิ้นอะไรอย่างเงี้ยหมูแดง ปลาอะไรอย่างเงี้ยถ้าคนไม่ชอบปลาก็ไม่ค่อย enjoy ปลาทะเลลูกชิ้นปลาอะไรมันรู้สึกว่ามันมีกลิ่นเหม็นๆนะครับผมไม่ค่อย enjoy <laughs> ชอบกินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกมากกว่าครับ หรือว่าถ้ากินก๋วยเตี๋ยวแบบไทยๆก็ต้มยำก็ต้มยำไปเลย เตี๋ยวต้มยำอร่อย ที่เป็นกุ้งเป็นหมูเด้งอะไรอย่างเงี้ยหมู นี่ก็ถึงโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยนะครับทุกคน ฝั่งนี้ก็มี ร้านกาแฟด้วยนะ ที่จอดรถ แล้วก็ร้านกาแฟ Amazon ถือว่าใหญ่นะครับโรงพยาบาลมันจะเป็นบริเวณอย่างนี้ดูมันไม่ใหญ่ แต่จริงๆใหญ่ครับเขาก็มีสองฝากฝั่งนะครับ นี่ก่อสร้างอีกไม่รู้อะไรของโรงพยาบาลหรือเปล่า เนี่ยร้านอาหารมีของกินนะครับเดินมาตรงนี้มีของกินมากมาย ผมรู้แล้วต่อไปผมจะมาซื้ออาหารแถวนี้ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกก็มี โอเค คือโรงพยาบาลเอกชนเขาจะดีไปอย่างหนึ่งครับคือว่ามันสะดวกครับคนน้อยถ้ามาเข้าโรงพยาบาล คนน้อยครับ โอ้ยตรงนี้มีเซเว่นผมไม่เคยเดินมา มีเซเว่นด้วย เมื่อก่อนมาแล้วเข้าโรงพยาบาลแล้วก็กลับเลยไม่เคยเดินมาฝั่งนี้ครับ นี่ ซอยข้างหลังโรงพยาบาลนะข้างๆโรงพยาบาลก็ทะลุไปนะห้องพระราม4โน่นนะ ทะลุไปตรงซอยอะไรที่มันผ่านไปเอกมัยครับทะลุได้ครับ โล่งๆถนน ย่านโรงพยาบาลมันก็จะ มีของกินเยอะครับ ร่มรื่นด้วยต้นไม้ครับซอยตรงนี้ ของกินเยอะเลยนะครับ คงจะทะลุสุขุมวิทนะครับ มันจะตีโค้งออกสุขุมวิทต้องเดินให้ถึงถึงจะรู้ โอ้ไม่มาก็ไม่เห็นนะบรรยากาศ ของขายของฝากมีเห็ดหอม ตรงนี้เป็นร้านของฝาก ต้นหูกวางหูกระจง มีต้นหูกวางใหญ่ๆครับอันนี้เขาตัด แต่มันก็น่ากลัวนะมันใหญ่เกิน ถ้ามันล้มลงมาแล้วโอ้ยไม่อยากคิดเลย ที่เขาบอกว่า ต้นหูกระจงหูกวางไม่ควรปลูกในบ้าน ไม่ควรปลูกหน้าบ้าน มันก็ประมาณนี้ครับดูต้นมันครับ เพราะมันแผ่กิ่งก้านสาขา รากอะไรต่างๆ มันหนึ่งก็คือว่ามันใหญ่แล้วมันก็ ใบมันเยอะนะครับขี้เกียจตัดอะไรประมาณนี้ ตัดทำความสะอาด รากมันไปโอ้โหสุดยอดเลย น่ากลัวมากเลย มันอยู่ในสวนสาธารณะมันเหมาะอยู่ โอ้ยมันไม่ได้ทะลุไปสุขุมวิทเลย <laughs> มันโค้งไปทางไหนก็ไม่รู้เนี่ย เนี่ยมันโค้งไปทางโน้นอีกมันโค้งไปทางพระราม4มันจะหักออกได้ก็ไม่รู้นะมันจะมีซอยอีกมันจะอาจจะหักไปทางโน้นออกสุขุมวิทก็ได้ ซอยมันซิกแซกนะถนนมันจะโค้งไปทางด้านซ้ายนะไม่ได้โค้งไปทางขวา โค้งไปทางขวามันจะออกสุขุมวิทนะ เนี่ยตรงตึกเนี่ยก็สุขุมวิทซอยอะไรนะเนี่ยตึกก่อสร้างเนี่ย อันนี้เป็นสนามไดรกอล์ฟฝึกหัดไดรกอล์ฟ โรงพยาบาลกล้วยน้ำไทย1และ2มาอยู่คนละฟากฝั่ง อ๋อเข้าใจแล้ว1จะอยู่ฝั่งขวา1จะอยู่ฝั่งซ้ายถ้าเดินไปทางนี้ครับถ้า2จะอยู่ฝั่งซ้ายไปฝั่งขวา1อยู่ทางซ้าย2อยู่ทางขวาพูด ผิดถูก โอ้โห ต้น หูกวางครับราก นู่นตรงโน้นใหญ่เบิ่มร่มรื่นมากครับ ข้อดีของเขาคือร่มรื่น เหมือนชายหาดพัทยานะเมื่อก่อนเขามีต้นหูกวาง กวางเยอะๆนะ เดิน เย็นสบายนะไม่รู้สึกร้อนเพราะว่ามันมีร่มเงาแล้วก็มันมีลมด้วย พอเขาเอาออกเยอะพอเอาออกเยอะก็ทำหาดใหม่แล้วก็ใส่ต้น พวกอะไรออก รู้สึกว่าร้อนนะเดินเดี๋ยวนี้ร้อนนะตอนไปพัทยารู้สึกว่ามันไม่เหมือนเดิมร้อนกว่าเดิม เมื่อก่อนมีต้นมะพร้าว ต้นเนี่ย ต้นหูกวางเนี่ยเยอะ บ้านคนรวยมากเลยครับบ้านคนมีฐานะอยู่ย่านนี้ มีแต่บ้านสวยๆรวยๆครับ ซอยอย่างนี้ไปทางสุขุมวิทเนาะบ้านคนรวยเยอะ แจกฟรีคืออะไร น้ำเหรอน้ำดื่มมันแจกฟรีคือว่า ถ้าใครไม่มีก็เอาได้ก็แจกฟรี แต่แน่ๆที่อยากได้เห็ดหอม ขายยังไงไม่รู้ อย่าเลยไม่มีตังค์ <laughs> อยากได้อยู่เห็ดหอมก็ขายเป็นกิโลนะเป็นโลครึ่งโล มีเยอะแยะเลยของกินของฝาก มันน่าจะหลายร้อยนะ โอ้ยร่มรื่นต้นหูกระจงหูกวางนี่แหละทุกคน ดูนะร่มรื่นมากเลย <laughs> แต่เวลากวาด เหมือนเขาว่าเนาะต้นหูกระจงหูกวาง <laughs> เขาว่าไม่ให้ปลูกในบ้านไม่รู้เขาพูดเพื่อว่าอะไร มันปลูกได้หมดแหละต้นไม้แต่มันให้ความร่มเงานะ ปลูกในที่เหมาะสมในที่ของเรา มันได้หมดแหละต้นไม้ เดี๋ยวนี้ตามถนนสุขุมวิทอะไรต่างๆ แถวตลาด ขนาดตลาดพระโขนงยังหาร้านข้าวแกงกินยากนะครับทุกคน ร้านอาหารแบบ ริมทางเนาะร้านอาหารริมทางฮะหาบเร่แผงลอย ที่ตั้งตามฟุตบาทเหมือนเมื่อก่อนมันหากินยาก เขาจะอยู่ตามซอยอย่างเงี้ยเนี่ย ตรงอย่างโรงพยาบาลคนเยอะนะซอยคนอาศัยอยู่เยอะคนมาโรงพยาบาลก็ มากินได้ให้คนชั้นแรงงานได้กินนะ ราคาแบบย่อมเยา 40-50 พอได้ครับ แต่ส่วนมากใจกลางเมืองเขาจะกินในห้างอะไรเลยอะ ตามศูนย์อาหารในห้างมันก็แพงนะ ไปแลกคูปองอ่ะจานหนึ่ง50-60 บาทมันก็ไม่พออิ่มบางคนกินเยอะ แต่ที่อยากไอ้นี่เยอะก็คือ ถูกหน่อยก็อโศกนั่นนะครับฟู้ดคอร์ทอโศกมันจะถูกหน่อยศูนย์อาหาร เดี๋ยวมาดูก๋วยเตี๋ยวตรงนี้ก่อนครับคนมารอเยอะมันจะได้กินไหมเนี่ย ว่าจะกินก๋วยเตี๋ยวหน่อยแต่ว่าดู มันน่ากินอยู่นะดูวิธีการทำแล้วเหมือนไม่ใช่แบบที่อยากกินนะครับ เขาจะบีบแบบน้ำข้นๆ ไม่เหมือนแบบอีสานนะอีสานก๋วยเตี๋ยวแบบน้ำตกอีสานนะ อยากกินแบบนั้นนะครับ ในน้ำตกแบบว่าหมูตุ๋นหมูอะไรที่ว่ามี น้ำขุ่นๆแล้วก็ใส่ เลือดอยู่แต่ว่าน้ำมันขุ่นๆเหมือนมีนมมี อะไร โอ้ยตึกใหม่นะตรงนี้สวย เดี๋ยวจะให้ดูด้วย พอทำจะเสร็จอยู่แล้วก็ทาสีนะ มองอยู่ฝั่งนู้นมันว่าจะเขาไม่ได้ทำ สูงประมาณนี้แหละสุดแล้วมั้ง ครับคลิปนี้ของผมก็ต้องขอจบไว้แต่เพียง ส่ำนี้ครับ มาเที่ยวเดินย่าน เซเวดูของกินย่าน ซอยโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทย ที่ผมว่าตั้งใจจะซื้อก๋วยเตี๋ยวมีหลายร้านอยู่บางร้านก็ไม่มีคน นั่งกินบางร้านคนก็กินอยู่แต่หน้าโรงพยาบาลครับ พนักงานโรงพยาบาล แต่ว่าผมจะกินก๋วยเตี๋ยวโกเด้งครับ <laughs> โกเด้งเหมือนว่าเคยกินที่อื่นนะแถวอีสานบ้านเรา คือมันได้รสชาติมันได้อร่อยอยู่ โกเด้ง ลูกชิ้นโกเด้งครับว่าอะไร มันมีแบรนด์ ของเขาที่เราเคยกินนะ ว่าถือว่าใช้ได้เราจะซื้อตรงนี้แหละครับ กินก๋วยเตี๋ยวโกเด้ง บ๊ายบายครับทุกคนขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ให้ช่องผู้เฒ่า บ้านนอกคนนี้แน่ เดินอย่างเดียวครับชีวิตลำบากเหลือเกิน บ๊ายบาย